ถัดไปจากอาร์มสงขลานะครับสำหรับผู้ทำกาละ ข้อมรณสัญญาคืออะไรครับ
พิจารณาให้เห็นความตายไง ขณะที่เรารู้ลมหายใจเนี่ยจิตหลุดจากลมไปนี่ก็มรณะแล้วนะรูปมรณะ รูปดับ นะ จิตไม่อยู่ในรูปแล้ว ขณะนั้นเนี่ยเราไม่รู้รูปแล้วรูปตายไปแล้วรูปดับไปแล้ว พระเจ้าจึงบอกว่าขณะที่เราดูการเกิดดับของวิญญาณเนี่ยจะกำหนดรู้การเกิดดับของรูปและนามได้ ดังนั้นมุมดับของรูปเนี่ยพิจารณาว่ากาย เปื่อยเน่าแตกสลายตายไปก็ได้ นะ หรือจิตเนี่ยดับจากกายไปรู้นามธรรมนี่ก็รูปตายเหมือนกันรูปดับเหมือนกันณขณะนั้นรูปเนี่ยไม่มีวิญญาณครอง ตายไปแล้ว นะ เนี่ยสองมุมที่เราสามารถเห็นได้มรณะสัญญาเหมือนกัน